ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Denmark นะคะ วันนี้นะคะชินนี่และนกอีกเช่นกันนะคะ เราจะมาในเมืองโคเปนเฮเกนใจกลางเมือง เพื่อที่จะมาดูงาน
Copenhagen Pride
สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูกันค่ะว่า Copenhagen Pride มันมีอะไรอย่างไงและรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิต่างๆของ แอล จี บี ที คิว ในประเทศเดนมาร์กเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
ไป นี้นะคะ ระหว่างที่เราเดินไปที่เอ่อไปดูพาเหรดแล้วก็ไปที่งานใน
อืม
Pride เราก็เจอร้านรวงต่างๆ ก็จะมีการทุนนิยมไงก็เอาสัญลักษณ์
เออ
Pride มาด้วย แต่ว่าจะมีความจริงใจแค่น้อยมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้นะ แต่อย่างน้อยเขาก็ทำอะค่ะ
อ่ะฮะ
นี่ร้านนี้มีสโลแกนที่เด็ดมากร้านนี้คือร้านเราเราเขฮูเซเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ ที่ชื่อดังมีหลายร้านมากเลยเดนมาร์กแต่ประเด็นก็คือเราชอบสโลแกนที่เขาเอามามาใส่ในการ
อือฮึ
support Pride ของปีนี้นะคะที่โคเปนเฮเกนสโลแกนสี่คำที่เขาใส่ในในนี้ก็คือ freedom อิสระ
อืม
love ความรัก tolerance ความอดทน แล้วก็ equality ความเท่าเทียมกัน คืออันเนี้ย freedom love เนี่ยปกติอยู่แล้วในเรื่องของการเรียกร้องต่างๆ เนาะ equality ความเท่าเทียมกันก็ปกติ แต่สิ่งที่เราชอบมากเลยคำว่า tolerance ค่ะ เราต้องมีขันติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเดียวกันนะคะ ไม่ว่าเราจะชอบเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเอ่อเพศไม่ชอบเอ่อ sexual orientation ของเขาอะ
อืม
เราก็ต้องมีความ tolerance นะคะ รวมถึงความ
อ่ะฮะ
tolerance ต่อทัศนคติทางการเมืองที่แตกต่างกันด้วย แต่เราจะไม่
อ่า
tolerance ต่อเผด็จการนะคะอันนั้นไม่ใช่ทัศนคติทางการเมืองที่แตกต่างกันค่ะ นั่นคือตัวทำลายล้างประชาธิปไตยและ tolerance ไม่ได้นะคะอันเดียว
โอเคค่ะ ค่ะในโคเปนเฮเกนนะคะช่วง Pride เนี่ย
อืม
ร้านรวงต่างๆเขาก็ประดับประดานะด้วยธงสัญลักษณ์ Pride เต็มไปหมดเลยอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นอย่างนี้ด้วยพวกร้านเบอร์เกอร์ร้านเอ่อ่
อือฮึ ใช
เรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเขาก็เอาลูกเล่นของธงเนี่ยไปตกแต่งในส่วนของโลโก้เขา
ค่ะ คือในเนี้ยอาจจะคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันแบบ Pride ทุนนิยมหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทุนนิยมไหมเขาจะคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเราไม่ทราบ
เออ
แต่ที่เรารู้เลยก็คือว่า ร้านรวงและผลิตภัณฑ์ต่างๆ แบรนด์ต่างๆ เยอะมาก ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็แบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ว่าได้นะ
เออ
เปลี่ยนมาเป็นแบบ Pride Supportive หมดเลย และมหาวิทยาลัย คุณอาจจะไม่คิดมหาวิทยาลัยในไทยไม่ค่อยมีป่ะที่จะมาแบบว่า
เอาธงพาย
เอาธง Pride และ
แทนธงชาตินะ
เอาธง Pride แทนธงชาติในช่วง Pride มหาลัยที่เดนมาร์กนะคะ
เออ
และยังไม่จบก็คือในเว็บไซต์มหาลัยใน Facebook อะไรของมหาลัยอ่ะก็เขียนข้อความ
อืม
support เลยว่าแบบความหลากหลายนู่นนี่นั่นเลยอ่ะคือไม่ได้แค่เปลี่ยนธงสีรุ้งอ่ะมันมีข้อความของมหาลัยที่ออกมา
อืม
support เลย
อืม
แบบเช่นเช่นมหาลัยที่ฉันอยู่ ดี ที ยู เนี่ยก็พูดเลยว่า
อืม
skill และทักษะมันก็คือทักษะมันจะอยู่กับใครก็ได้นึกออกปะความหลากหลายของคนในมหาลัยมันต้องมีอะไรแบบเนี้ยคือมัน
อ่า เออ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
มันค่อนข้างจะ support อย่างเห็นได้ชัดจริงๆอะค่ะ
อืมค่ะ
อืมทางภาคธุรกิจแล้วก็อย่างมหาลัยก็เป็น
อ่าฮะ
แล้วรวมทั้งหน่วยงานรัฐด้วยนะจริงๆแล้วจริงๆมหาลัยคือหน่วยงานรัฐเหมือนกันนะ
เออใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ เวทีใหญ่โตกว่าเดิมนะเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของงานคอนเสิร์ต Pride แล้วอนกว่าไง
โอ้เสียงดังมากเลยแล้วแบบว่ามีโชว์แล้วเต้นตึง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 ด้วยนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางคอนเสิร์ต Pride เลยก็ว่าได้
ใช่
ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นที่สิ้นสุดของพาเหรด Pride
อ่า
อ่ะใน Pride เดนมาร์กอ่ะมันจะเริ่มต้นด้วยพาเหรดก่อนอ่ะไหนนกเล่าเรื่องพาเหรด Pride หน่อยสิ
อ่าพาพาเหรด Pride เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ commune เรียกแฟกแฟร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ commune ของโคเปนเฮเกน
อืม อ่ะฮะ
แล้วก็เดินมาจาก commune ที่ตรงนั้นเดินจาก City Hall นะคะหรือว่าศาลากลางเมือง
เออ
เดินมาตามเส้นทางที่แต่ละปีขึ้นอยู่กับว่าคนเนี่ยจะเยอะมากน้อยแค่ไหน
เออ
แล้วเขาก็มาสิ้นสุดที่ City Hall ของโคเปนเฮเกนนี่คือแบบว่าเป็น
เหมือนเหมือนเดินจากสีลมไปสยามอะ
เออใช่แบบนั้นเลยใช่
อ่า เออเนี่ยมันมันเหมือนจุดจุดสิ้นสุดของเอ่อขบวนพาเหรดนะ
ใช่ เออใช่แล้วพาเลทของ
เออ
Copenhagen Pride เนี่ยมันมี signature สองอย่างคือพาเลทวันเสาร์แล้วเป็นระหว่างอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับอีเวนต์
เออ เป็นกิจกรรมย่อยๆ
สัมมนามีเด็ก
คุณต้องมอง
เออ
Pride ที่โคเปนเฮเกนเหมือนงาน conference ระดับบิ๊กฮึม
เออ
เกี่ยวกับ แอล จี บี ที Rights ทั้งหมด
ใช่
ระหว่างก่อนวันสุดท้ายอ่ะที่จะเป็น Pride Parade อ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะมีกิจกรรมต่างๆอ่ะกิจกรรมแบบเกย์เลสเบี้ยน transgender สำหรับเด็กก็มีคือมันจะมีกิจกรรมแบบ
ใช่
แนวเป็นแบบแนวโชว์แนว
วิชาการ
วิชาการแนว political
คุยเรื่องการเมือง เออ
เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว อ่ะทั้งตลอดเลย ไม่ใช่มีแค่วันเดียวจริง
เออ
ๆ แล้วอะมันเหมือนเป็นงาน
ใช่
conference ที่ใหญ่มาก ๆ ที่คุยทุกเรื่องในทุกแง่มุมเลยเกี่ยวกับ
ใช่ ใช่
แอล จี บี ที คิว ทั้งหมดเออ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือในข้างๆ City Hall เนี่ยด้วยความที่มันมีเอ่อ Copenhagen Pride ใช่ไหม
อ่า
เขาก็จะมีจัตุรัสข้างๆ ตรงนี้น่ะเขาเรียกว่าจัตุรัสสายรุ้ง
อ่า
เป็นจัตุรัสที่ได้การอวยยศและกันจากงาน Copenhagen Pride นะคะ
อ่า อ่า
ซึ่งจัตุรัสตรงนั้นเนี่ยเขาจะใช้จัดงานเกี่ยวกับ Human Rights ต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่
เออ
แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรเนี่ยทำคือ Human Rights นั่นเองอ่า
ใช่ แล้วนี่นี่คือคำคือคำพูดที่ดีมากว่า Pride ที่เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะเป็น human right ได้มากกว่า เพราะว่าที่เราพูดกันเนี่ย เราไม่ใช้คำว่า gay pride เลยนะ
ใช่
เราแล้วคนที่เนี่ยก็ไม่เรียกงานเนี้ยว่า gay pride มานานแล้วเขาเรียกว่า
อืม
Pride เพราะเมื่อคุณดูในพาเหรดนะคะ มันจะมีคนทั้งที่เป็น แอล จี บี ที คิว และเป็น straight ต่างๆเป็น
อืม
cis man cis woman ทุกคน
เออ
มันเหมือนบางครั้งอะเขามาเนี่ย มันเหมือนเป็น carnival สำหรับพวกเขาด้วยซ้ำมันเป็นทั้ง
เออใช่ใช่
carnival มันเป็นทั้ง แอล จี บี ที คิว right มันเป็นทั้ง human right มันเป็นทุกอย่าง
เออ
คนชายขอบไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะก็มาร่วม Pride เหมือนกันหมด มันเลยเรียกว่า
อ่า
Pride ไม่ใช่ gay pride อีกต่อไปแล้ว
ใช่ เออ แล้วประวัติความเป็นมาของ Copenhagen Pride เนี่ยเขาก็ไม่เคยใช้คำว่าเกย์ตั้งแต่เริ่มเลยนะเขาจะมีแบบว่าแต่ก่อนในช่วงปีเออเขาแต่ก่อนเขาก็จัดเป็นงานเล็กๆมาตีกลุ่มกันในช่วงปี
เออ เออ เออ
เจ็ดสิบแล้วก็ขยับขยายมาจนกระทั่งปี
เออ
เก้าสิบหก เขาก็มาจัด Mermaid Pride ว่าอย่างนั้น
Mermaid Mermaid ก็มาจาก
Mermaid
Little Mermaid ไง
เออใช่เขาเขาไม่มีคำว่าเกย์ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ถึงมันจะมาเป็น
เออ
Copenhagen Pride อะไรแบบนั้นเออ
เออ เออเออ
แล้วก็มันก็จะมีstory เยอะๆระหว่างที่เขาเคยจัดมีตอนที่พาเลทเนี่ยเดินเดินมามีคนปาหินใส่พาเลทด้วยนะ
เออ เออในอดีต
แบบว่า เออในอดีตเหมือนกับเลยแบบเพราะว่าเขาไม่เอาพวกเกย์ตุ๊ดทอมดี้อ่ะแบบนั้นแต่ว่าตำรวจก็มาแบบว่าแยกสลาย
เออเออ
ก็มีการเปลี่ยนเส้นทางเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
จัดมาตั้งแต่หลายสิบปีแล้ว แล้วก็คนก็ใหญ่ขยายมากขึ้น ก็จะเห็นว่างานก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่
ปิดเมืองอ่ะปิดเมืองอ่ะ shutdown โคเปนเฮเกน
เออใช่แต่เป็น Copenhagen Pride นะจ๊ะเออ
ตายจริงๆแล้วงานนี้มันใหญ่มากในขณะที่ในปีที่แล้วอ่ะแต่เป็นช่วงที่เพิ่งเพิ่งพ้นจากโควิดใหม่คือปี
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ใช่
ที่เนี่ยเป็น World Pride ด้วยซ้ำในตอนนั้น
ถูกต้องเออแล้วเขาจัดงานด้วยนะ
อืม ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งหนึ่งในสิ่งที่เขาจัดในปีที่แล้วที่มีเด็ดสุดนอกจากจัดหลังช่วงโควิดพอดี แล้วเขาจะมี
เดี๋ยวก่อนเพลงเพราะขอขอฟังเพลง
เพลง
อ่ะ
เขาจะมี Children Pride เออ
มีอะไรนะ
Children Pride
Children Pride อ่ะ Children Pride เป็นยังไง
เออ Children Pride เนี่ยมันเหมือนกับเขาทำพื้นที่สำหรับ Rainbow Family
เออ
คือในเดนมาร์กเนี่ยเขาอนุญาตให้คนเพศเดียวกันแต่งงาน แล้วคนเพศเดียวกันแต่งงาน
รับบุตรบุญธรรมได้
เออสามารถเออมีบุตรมีอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเกิดมาก็จะมีแม่สองคน
ใช่ เออ
ลูกเกิดมามีพ่อสองคนเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่เดนมาร์กมันมีหนังสือการ์ตูนเด็กด้วยนะ
เออ ใช่
ที่บอกว่าเออเนี่ยเหมือนกับ story บอกว่าเนี่ย
เออ
พ่อพ่อแม่แม่เออการ์ตูนเด็กที่แบบน่ารักน่ารักในช่วง
เออ
Copenhagen Pride เนี่ย พวกหนังสืออย่างเงี้ยก็เอามาตั้งตามร้านหนังสือในห้องสมุดหรือว่าในที่ที่คนเขาอ่านกันเยอะ
แล้ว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  Children Pride หรือ Pride สำหรับเด็กเนี่ย มันก็ healthy ต่อครอบครัว
อืม
เอ่อชายหญิงด้วย เพราะว่าจะทำให้เด็กที่เกิดมาเข้าใจความหลากหลายทางเพศตั้งแต่เด็กเลย
ใช่
มันแล้วในทุกปีที่มี Pride อ่ะ มันจะมีการยกเพดานกับเรื่อง แอล จี บี ที คิว right เรื่อง
เออ
human right อ่ะ
เออ
ในทุกครั้ง ดิฉันจะไม่จัดว่าคุณจะคิดว่ามันเกินไปหรือเปล่านะ เอาง่ายๆเช่นปีนี้มีการคุยว่า คือประเทศเดนมาร์กเนี่ยให้สิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงคำนำหน้านามของ transgender เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบแปด คุณไปเปลี่ยนได้เลย อยากจะเปลี่ยนจากชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายได้หมด โดยที่ไม่ต้องมีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้น
ใช่
คุณจะผ่าตัดก็ได้หรือคุณจะไม่ผ่าตัดก็ได้เขา
ตั้งแต่อายุที่
สิบแปด
สิบแปด
เดี๋ยวนี้ในปีนี้ Pride ในปีนี้สิ่งที่ยกเพดานไปอีกก็คืออยากจะแบบไม่มีอายุกำหนดเลยอ่ะคือ
เออ เออ
age zero เลยอ่ะ
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าข้อดีข้อเสียยังไงเราจะบอกแค่ว่ามันมีการพยายามยกระดับเพดานแบบเนี้ยในทุกปีที่มี Pride
เออ
แล้วมันมีรายการ Morning Show ที่เนี่ย เอาเด็กอายุสิบสองมา
เหมือนกับสรยุทธ์สรยุทธ์อ่านข่าว
เออมันตอนอายุอ่านข่าวอ่ะ เอาเด็กอายุสิบสองอ่ะ เด็กมันเด็กมันอยากแต่ง Pride อ่ะ ก็เอาเด็กอายุสิบสองไปแต่ง Pride ในรายการ และเพื่อนในห้องอ่ะก็มาก็มาเซอร์ไพรส์แล้วมา support
เออ เออ เออ
ในการแต่ง Pride ของเด็กคนนั้นอะไรแบบเนี้ย
เออ ใช่
มันคือการยกระดับไปอีกเรื่อยๆของของเรื่องของสิทธิมนุษยชน
การยอมรับ เออ
แอล จี บี ที คิว ที่นี่
ใช่
อ่ะเล่ามาแล้วขอเล่าประวัติศาสตร์นิดนึง
เออ
เดนมาร์กเนี่ยมันก้าวหน้าขนาดที่ว่าเดนมาร์กเนี่ยเป็นประเทศแรกบนโลกใบนี้นะคะ ที่ทำการให้มีการคู่ชีวิตอะ
เออ
ในเพศเดียวกันน่ะอยู่กันได้อย่างถูกกฎหมายก็เรียกว่า
ใช่
แบบคู่ชีวิตแล้วกันไม่ใช่เท่าเทียมเป็นแบบคู่ชีวิตเป็น partnership
สมรสเท่าเทียม อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า
อ่า
ปีที่เทเลอร์สวิฟต์เกิดนะคะ
เออ
ปีที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะที่ประเทศจีน
เออ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วเดนมาร์กเป็นประเทศแรกบนโลกใบนี้ที่ทำให้การอยู่ด้วยกันไม่ใช่สมรสเท่าเทียมนะ
อ่ะฮะ เออ
เป็นแค่ partnership
เออ
หรือเป็นคู่ชีวิตของคู่เดียวกันเนี่ยถูกกฎหมาย
อืม
หลังจากนั้น หนึ่งเก้าแปดเก้า ผ่านมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีเศษๆคือปี
อ่ะฮะ
สองพัน สิบสอง
อ่าฮะ
ถึงจะเป็นการสมรสเท่าเทียม
เออ
ระหว่างเพศเดียวกันได้ อย่างที่ชายหญิงมีรวมทั้งรับเลี้ยงบุตรด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ยที่ประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มมีการยกกฎหมายสมรสเท่าเทียมกับ
อ่าฮะ
คู่ชีวิตมาพร้อมๆกันใช่ปะแล้ว คุณก็เลยบอกว่าดูเดนมาร์กสิตอนแรกเริ่มเป็นสมรสเริ่มเป็นคู่ชีวิต
อ่าฮะ
แล้วใช้เวลา ยี่สิบ ปีเศษๆกว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียม
เออ
ไทยแลนด์ก็ต้องเริ่มจากเอ่ออะไรนะ คู่ชีวิตก่อนแล้วมาสมรสเท่าเทียมไหม
เออ เออ
เฮ้ยคุณถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยคุณก็ย้อนกลับไปเดนมาร์กตอนแรกเลือกตั้งอ่ะผู้หญิงเลือกไม่ได้อ่ะใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าผู้หญิงเลือกตั้งได้
เออ
คุณต้องไปเริ่มแบบนั้นกับทุกที่ไหมอ่ะ
เออ
คุณก็ไม่จำเป็นในเมื่อยุคสมัยยุคสมัยมันมาแล้ว
คุณได้เรียนรู้แล้ว
แล้วคุณได้เรียนรู้แล้วว่ามันไม่ต้องไปนับอย่างนั้นก็ถึงตรงนี้ได้
เออ ใช่ เออ เออ
คุณก็เริ่มไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปย้อนกลับในสิ่งที่มันไม่ได้ดี
เออ
แล้วก็ไปไล่กันยี่สิบปี คุณก็เริ่มสมรสเท่าเทียมไปเลยก็ได้เพราะยุคสมัยมันก็ให้แล้วเออ
เออ อ่าใช่
อ่ะ
อ่าแล้ว keyword ของประวัติศาสตร์ที่มีมาเนี่ยทำไมเดนมาร์กทำไมถึงมี แอล จี บี ที rights หรือว่ามีเอ่อ
ความก้าวหน้า
ก้าวหน้าอย่างนี้ได้นำโลกได้ไงอ่า
นำโลกขนาดนี้ได้ อันนี้ก็ต้องให้เครดิต รายการอะไรนะ Happy Land ของ
Happy Land สแกนดิเนเวีย
ของปรีดี tie-in รายการเขาด้วย
เออ
เราก็ไปคุยกับปรีดี ปรีดีนะเขาเป็นนักประวัติศาสตร์ด้านสแกนดิเนเวียเขาก็เล่าเราก็ไปถามคำถามนี้กับเขาว่า
ประวัติศาสตร์สแกนดิเนเวีย อ่าฮะ
ทำอะไรทำให้เดนมาร์กมีความก้าวหน้า
เออ
สุดลิ่มทิ่มประตูทางด้าน แอล จี บี ที คิว
ใช่
ขนาดได้ขนาดนี้ เขาก็เล่าสไตล์ปรีดีเล่าเป็นชั่วโมงอ่ะดิฉันสรุปเป็นสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่า อันแรกๆก็คือการเกิดขึ้นของ แอล จี บี ที คิว สิทธิต่างๆที่มันลามได้เนี่ย มันเกิดจากการทลาย role หรือหน้าที่ของชายและหญิง หน้าที่ของเพศอ่ะ หน้าที่หญิงที่ต้องอุ้มท้องแล้วก็ทำครัว มันถูกสลายออกไปหน้าที่ผู้ชายต้องแบบว่าแมนไม่ทำครัวไม่เลี้ยงลูก
อ่า
มันถูกสลายออกไป
เออ
หน้าที่ของ role ชายหญิงมันถูกสลายออกไปจากที่เนี่ย มันไม่มีว่าผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้
เออ
ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
มันเป็นอย่างนั้นได้ก็เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันสามารถประกอบอาชีพได้
เออ
และผู้หญิงมันสามารถประกอบอาชีพได้ก็เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ literate
อ่าฮะ
ประเทศเดนมาร์กหลังจากการโลเอ่อปฏิวัติฝรั่งเศส เป็นประเทศที่มีอัตราการรู้หนังสือของประชาชนสูงมาก นั่นหมายความว่าคนเดนมาร์กอ่ะมัน
ใช่
literate มันได้รับการศึกษาได้อย่างเร็วตั้งแต่แรก
เออ
เลยทำให้ชายและหญิงสามารถที่จะประกอบอาชีพได้พอๆกัน
อ่าฮะ เออ
ดังนั้นผู้หญิงมันก็ต้องไปทำงานบทบาทที่เป็นบทบาทผู้หญิงแบบ traditional อ่ะถูกทลายหายไปรวมทั้งบทบาทผู้ชายด้วย
ใช่ ใช่
มันเลยเกิด movement ของผู้หญิงที่เรียกร้องความเท่าเทียมกันกับผู้หญิงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะในช่วงนั้น
อืม
พอมันเรียกร้องความเท่าเทียมกันอย่างนั้นได้ มันก็มาถึงการเรียกร้องของเรื่องความเท่าเทียมกันทางเพศอื่น ๆ ออกไปด้วย
อืม
จริงๆ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจากการที่
Feminist movement
Feminist movement ตั้งแต่อดีต แล้วก็การศึกษาที่มัน
อ่าฮะ
literate ในประเทศนี้และที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าฮะ
ศาสนากับรัฐที่นี่มันแยกกันอย่างชัดเจน
อ่าฮะ
การที่เขาจะมาสร้างตราบาปให้กับการทำแท้ง
เออ
หรือสร้างตราบาปให้กับคนที่เป็นเพศเดียวกันจะมารักกันหรืออะไรเนี่ย
เออ
มันไม่มี
เออ
ว่าเราจะพูดเรื่องกฎหมายหรือว่าจะคุยกันเรื่องกฎหมายเรื่องเรื่องเนี้ย
เออ
แอล จี บี ที คิว อ่ะมันคุยกันเรื่องในเรื่องของเหตุผล
อ่าฮะ
มันไม่มีมันไม่มีมายาคติหรือแง่มุมด้านด้านศาสนาที่เกิดขึ้นในอเมริกาที่ตอนนี้คุณเห็นเพราะรัฐกับศาสนาที่เนี่ยมันแยกกันออกมาตั้งแต่อดีตแล้ว
ศาสนา เออ เออใช่
เนี่ยแหละถ้าพูดในแบบสั้นๆง่ายๆคือศาสนากับรัฐที่นี่แยกออกจากกัน
เออ
การ การดูหนังสือที่เร็วของคนเดนมาร์กกับการทำลาย role ของเพศมันหายไปตั้งแต่อดีตแล้วเลยทำให้การเรียกร้องต่างๆความเท่าเทียมทางเพศรวมถึงสิทธิมนุษยชนน่ะมันเกิดขึ้นได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่อ่าก็ฝากไว้นิดนึงคำที่เขาพูดกันในช่วง Copenhagen Pride คือ gender is between my eyes not between my legs
อ่านะคะ
อ่า นะคะ เพศเนี่ยของฉันเนี่ยอยู่ที่คุณมองไม่ใช่อยู่ที่หว่างขานะจ๊ะเออ
อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ชิลลี่กับนกก็ต้องไปก่อนละกัน และติดตามรายการ Hello Denmark ได้นะคะ ใน YouTube Facebook The Forward ที
อ่าฮะ
เอช นะคะ วันนี้ Happy Pride ค่ะ
บ๊ายบาย
Boy, get up on my face.